มูกระถามาส่งแล้วครับมูก,ก็ได้ถึงที่แล้วครับขอบคุณครับกิ่น้อะไรกี่รถไอีครับอบครับสวัสดีครับพร้อม่นต์ของฝ่ายสู่ทุกคนนะครับ ไม่นีเอามากินมูกระทะอยู่กลางทุ่หน้านะครับโอ้ยบรรยากาศเยนเ็ยนลมพัดมากคอยครับอยดีครับอยอีลแต่คืัใครบน,นบบอเอาอีนี่แม่ท่านบ่เปนน้องกว่นี่กูฟ้องมินประมาทอ่ะดิเนี่ยครับน้องผมครับมือมือประเหยังครับเล่นเตทัพน์เวียบกาศงานประสังผมระเงิดมันดีลีครับ บึงมูกระทำเขาอี่ครับเด้อครับพี่น่องมันหนีผมมีดาบหมูใหม่อียิปน่องซาหผมซิมครับการที่ผม,มตั้งใจเฮ็ดลีครับอโอ้ย,อยเจ็บเจ็บเจ็บมางับผมสิแม่บ้าง แจ็าคับครับมาเด้อพี่รองลาบู้น,น,นะครับยังไงเนาะกับปริกใส่เนมือยอดเลยเอาจิบมาพอดีเลยีมึงหลบับโมไอนะ่อาไโคต,ตังใจเห็นเลยเด้ที่กินได้ยี่บนาคือจังหักนี่สงสัยเหตุโดนจนม่เล่บละ คนเบิงขึ้นสีอยาเขตเมู่หักตามนี่ต่ซุ่มไหลสา,าลาขึ้นจังอายนี่ละ่ะเฮตแตเแียบวมีประโยชน์ครับกิบถามำนงความนึงว่อออกมาน่ะมึงเคยคิดก่อนบอกว่ามึงเคยคิดบอว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกจังไดรกับที่มึงมาไปคอมเมนต์ดาคนอื่นน่ะเขาก็สิรู้ซึกคืออายนี่ละ่ะโอ้อยังก็มีสตีนี่เปิดใจเบิงเปิดใจฟังคิดก่อนเบอก่อนสิเปิดจอ อันี่เล่โซเจ้าน่ะนขอโทษได้